คุณผู้ชมครับพอพูดถึงเรื่องนี้แล้วเนี่ยเรามาขยายความกันหน่อยดีกว่าถึงเรื่องของปัญหาหนี้ แล้วคนที่ อยู่ในอาชีพหนึ่งซึ่งพอเป็นหนี้ปั๊บแล้วมันส่งผลกระทบแต่ลูกหลานของเราด้วยกระทบต่อการเรียนการสอนนั่นคือคุณครูปัญหาหนี้กับครูเป็นอย่างไรเราไปดูเรื่องนี้กันหน่อยนะครับคุณผู้ชมครับ ข้อมูลน่าสนใจชุดนี้เนี่ยทางเลขาธิการศูนย์ประสานงานการแก้ไขปัญหาหนี้สินครูและบุคลากรทางการศึกษาแห่งประเทศไทยนะฮะแห่งประเทศไทยนะครับเปิดเผยกับทีมข่าวช่องวัน31บอกว่าปัจจุบันนี้ปัญหาหนี้สินครูอยู่ในขั้นวิกฤตใช้คำนี้นะครับ โดยเป็นปัญหาการเป็นหนี้ของครูที่พบเป็นส่วนใหญ่เนี่ยคือ1คือมีหนี้สินจำนวนมาก ไม่มีศักยภาพที่จะนำเงินเดือนมาผ่อนชำระได้2ก็คือมีเงินเหลือใช้ไม่ถึง 30% ของเงินเดือนที่มีอยู่ สมมติได้เงินเดือนมา10,000 บาทแบบนี้ก็เหลือเพียงแค่ 30% ก็เหลือเพียงแค่ 3,000 บาทเท่านั้นอีก 7,000 บาทต้องเอาไปใช้หนี้แบบนี้ชักหน้าไม่ถึงหลังนะฮะแล้วคุณภาพชีวิตก็ไม่ดีส่งผลกระทบต่อการเรียนการสอนแน่นอน ในขณะเดียวกันครับคุณผู้ชมขณะเดียวกันพบข้อมูลว่ามีจำนวนครูทั้งหมด 900,000 คนเป็นหนี้ 80% ขึ้นไปเนี่ย เฉลี่ยคนหนึ่งคือไม่ต่ำกว่า2ล้านบาท ถือว่าเยอะมาก อัตราเงินเดือนของครู เทียบต่อหนี้2ล้านบาทถือว่าเป็นอัตราส่วนที่เยอะเพราะว่าครูส่วนใหญ่นั้นเงินเดือนก็ไม่ได้สูงมากมาย อย่าไปพูดถึงเรื่องหลักแสนมาพูดถึงเรื่องหลักหมื่นกันก่อนใช้คำนี้ คราวนี้เป็นหนี้จากแหล่งการเงินหลักที่2คืออะไร นะฮะข้อที่1ครับสหกรณ์ออมทรัพย์ครูทั่วประเทศประมาณ8แสนล้านบาทโอ้โห เยอะมากอาชีพเดียว8แสนล้านนะฮะ2ก็คือสวัสดิการสินเชื่อกองทุนบำเหน็จพนักงานเจ้าหน้าที่รัฐ แล้วก็ ขออภัยข้อที่2คือสวัสดิการสินเชื่อกองทุนบำเหน็จพนักงานเจ้าหน้าที่ เพื่อชำระหนี้เงินกู้หรือว่าชพค.อันนี้ก็เป็นภาษาใน วงการครูที่รู้จักกันดีเนี่ยนะฮะตรงนี้ประมาณ4แสนล้านบาทรวมกัน 1.2 ล้านล้านบาท แล้วสาเหตุที่เกิดขึ้นคุณมาดูหน่อยครับ สาเหตุของหนี้ครูที่เกิดขึ้นคือ1สภาพครอบครัวปานกลาง มาจากครอบครัวที่มีฐานะยากจนจนถึงระดับยากจนมากๆเลยคือเงินเดือนขั้นต้นเนี่ยเริ่มต้นที่ขั้นต่ำ2อันนี้ปรับได้ด้วยตัวเองนะฮะคืออุปนิสัยในการใช้เงินที่ไม่ระมัดระวังของตัวเองอันนี้สุดแล้วแต่จะพรรณนามีหลายหัวข้อ ข้อที่3ก็คือสถาบันการเงินใช้โปรโมชั่นชักจูงใจน่าสนใจ ซึ่งก็ต้องบอกเลย ผมมักจะเห็นคุณผู้หญิงที่เวลาพกกระเป๋ายาวๆเนี่ยเกือบจะทุกคนเลยเปิดมานี่มี ATM เพียบไม่ใช่ฮะบัตรเครดิต มีหมดเลยไม่ว่าจะเป็นสีเหลืองสีเขียวสีม่วง สีแดงสีส้ม มีหมดทุกอันเลยนะฮะทางที่ดีก็ลดจำนวนบัตรเครดิตของตัวเองลงหน่อย แล้วเดี๋ยวนี้ไปเจอตาม Facebook ไปเจอตาม LINE บอกให้กู้ได้เงินเร็วหลักฐานไม่ต้องมี ก็ดันไปกู้อีกด้วย แบบนี้ก็ควรจะตัดออก และข้อที่ 4 คือขาดความรู้เรื่องการบริหารจัดการเงิน อันนี้จริงนะฮะมีคุณครูหลายคนที่ตัวเองก็ยังไม่รู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ ซึ่งเป็นทักษะที่จำเป็นอย่างยิ่ง แล้วจริงๆแล้วควรจะปลูกฝังเด็กตั้งแต่เด็กๆด้วยนะฮะเด็กสมัยนี้ควรมีวิชาว่าด้วยเรื่องของการบริหารจัดการเงินของตัวเอง ให้สอดคล้องไปกับอายุของตัวเอง เด็กประถมก็ควรมีมัธยมก็ควรมีมหาวิทยาลัยก่อนจบออกมาควรมีอย่างยิ่ง เด็กมหาลัยก่อนจบออกมาต้องรู้จักนะ SSF คืออะไร กองทุนแบบไหนเป็นอย่างไร ต้องรู้จักลักษณะแบบนี้แล้วจะไปเหมือนแบบเราไม่ได้เอะอะจับเงินยัดเข้าธนาคารบัญชีออมทรัพย์ จะกี่เปอร์เซ็นต์คุณดอกเบี้ย ถูกไหมฮะ เรื่องนี้ต้องบรรจุเข้าไปนะเอาออกนอกเรื่องไปนิดนึงกลับเข้ามา คราวนี้เราลองไปฟังหน่อยครับ เลขาศูนย์ประสานงานแก้ไขปัญหาหนี้สินครู ท่านจะให้สัมภาษณ์เรื่องนี้ว่าอย่างไรเชิญฟังครับ
สหกรณ์ออมทรัพย์ครูนี่ก็ไม่ต่ำกว่าคนละ1 ล้าน เฉลี่ยนะครับ ถ้าเป็นออมสินเนี่ยมันตั้งแต่600,000 ล้าน2 3 ล้าน เฉลี่ยก็ประมาณสัญญาละ1 ล้านปัญหาใหญ่ๆก็คือว่าหนึ่งหลังจากโดยเฉพาะข้าราชการที่เกษียณแล้วเนี่ยเงินเดือนมันลดลง เช่นข้าราชการครูเนี่ยเคยเป็นชำนาญการพิเศษเนี่ย เดิมอยู่ในตำแหน่งเนี่ย ยังมีเงินประจำตำแหน่ง 11,200 บาทบวกเงินเดือน ทีนี้พอเกษียณไปแล้วเนี่ยเงินเดือนมันก็ลดลงพอเงินมันลดลงเนี่ย เวลาส่งเนี่ยมันก็แทบจะไม่เหลืออะไรเลยหรือบางรายต้องติดลบนะครับ
อ้าวแล้วท่านก็ยังบอกต่อนะฮะ บอกว่าแนวทางเบื้องต้นที่จะนำมาใช้แก้ปัญหาหนี้สินครูหลักๆ ก็คือ 1 เลย การลดดอกเบี้ยครับ เป็นการขอความร่วมมือจากสหกรณ์ออมทรัพย์ครูทั้งหลายนะครับ ขอความร่วมมือจากสถาบันการเงินเช่นธนาคารออมสิน ธนาคารกรุงไทย ธนาคารอาคารสงเคราะห์นะฮะ ที่ผมเอ่ยชื่อมา 3 ชื่อนี้เป็นสถาบันทางการเงินที่ให้เงินครูกู้ยืมมากที่สุดนะครับ2ก็คือการควบคุมการกู้เงินของครูเนี่ยให้อยู่ในวงเงินกู้ยืมไม่เกิน 70% ของเงินเดือน แล้วก็จะใช้เครดิตบูโรเข้ามาช่วยในการตรวจสอบการกู้ยืมเงินของครูด้วย เพื่อเชื่อมโยงข้อมูลเอายังไม่เชื่อมโยงอีกเหรอตอนนี้ ควรจะเชื่อมโยงตั้งนานแล้วนะครับเรื่องนี้นะฮะเครดิตบูโรเนี่ย3คือจัดทำสถานีแก้หนี้ให้กับครู ก็จะมีสถานีตามสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มีผอ.นั่นแหละครับผอ.เขตพื้นที่การศึกษาเป็นประธานแก้ไขปัญหาหนี้ครู มาตรการทั้งหมดที่กล่าวมานั้นเริ่มนำมาใช้แล้ว ก็อยากจะให้เพื่อนครูทุกๆคนนั้นทำความเข้าใจไม่ให้เสียสิทธิ์นะฮะ จะได้รับการช่วยเหลือในการแก้ปัญหาเบื้องต้นเรื่องหนี้สินครับ
อยากให้ครูนะครับได้ศึกษาถึงมาตรการต่างๆของคณะกรรมการว่ามีอะไรบ้างในการที่จะรักษาสิทธิ์ในการที่จะมาช่วยแก้ปัญหาตัวเองไปด้วยนะครับถ้าเพื่อนครูมีปัญหา เกิดขึ้นก็ไม่อยากให้เก็บไว้นะครับ แล้วก็ให้ ได้นำเรื่องนี้นะครับมาคุยกับผู้ที่อยู่ใกล้ชิดคุยกับผู้บังคับบัญชาหรือคุยกับคณะกรรมการที่เรามีกระจายกันอยู่ทั่วประเทศนะครับเราพร้อมและยินดีที่จะเข้าไปช่วยเหลือดูแลกันนะครับ
อ้าวยังไงก็แสดงความเสียใจอีกครั้งกับการจากไปของครูทั้งสองท่านนะครับแล้วก็ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยถึงคุณครูทั่วประเทศนะฮะถ้ามีปัญหาก็อย่าลืมเข้าไปปรึกษาแล้วก็ลองรับบริการดูนะครับเผื่อปัญหาหนี้สินนั้นจะผ่อนคลายลงไปได้บ้าง
วันดีสนุกฟรี
วันดีสนุกฟรี
ดีทุกวัน
ดีทุกวัน วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้